แล้วครับ ถ้าบ่ใส่ไฟแห้งครับก็สิประมาณนี้ครับทิ้งไว้ไปให้มันสุกไปเรื่อยๆครับ ไก่ย่างครับ ครับไก่ เป็นโตครับ
จะมาแล่เป็นชิ้น
เฮาสิมา แยกชิ้นส่วนเพื่อสิย่างคือกันครับครับ ไก่เป็นโตครับเฮาสิมาชำแหละออกครับ ครับตัดครับ เพื่อว่าสิแยกชิ้นส่วนออกครับไปเฮ็ดย่างขายครับ ฟืบครับ แบ่งชิ้นส่วนครับอันนี้สิเป็นน่องครับ เราต้องมาเลาะอีกเที่ยนึงครับ ครับอันนี้สิเป็นส่วน หน้าอกไปหาปีกครับข้อครับ สับครึ่งครับ ครับปีกครับ เพราะว่าใส่เข้าเครื่องครับเราต้องมา เลาะหรือว่าแบะอีกเทื่อนึงครับ ครับเลาะครับเอาส่วนเนื้อ หน้าอกครับครับโอ้นี่เลาะแล้วครับ ครับอันนี้ เลาะแล้วครับ ครับอันนี้เลาะหมักครับ หลังจากเขาเลาะเป็นชิ้นส่วนแล้วแยกชิ้นส่วนแล้วครับ ครับเบิ่งชิ้นส่วนไก่ครับอันนี้เจ้าของร้านครับ ครับผมสวัสดีครับป๋าเพ็งเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ป๋าเพ็งเจ้าของร้านไก่ย่างครับเอาสิมาเบิ่งสูตรและวิธีการเฮ็ดแล้วก็ย่างครับ วันนี้จะทำน้ำหมักกับป๋าเนาะ
ครับผม
น้ำหมักไก่ครับมีมีอะไรบ้างป๋าพอ
ครับ จะมีน้ำตาล
เอาน้ำตาลน้ำตาลทรายเนาะ
น้ำตาลกระเทียมน้ำตาลทรายกระเทียม กระเทียมบด
ครับกระเทียมบด
พริกไทยบด
พริกไทยบดครับ
แล้วก็ รสดี
ร รสดี ครับแล้วก็
แล้วก็จะมีซีอิ๊วขาวมีซอส
ซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสครับ
ครับ
ครับสิมาเบิ่งวิธีการหมักหรือว่าส่วนประกอบครับ อันนี้เป็น ซีอิ๊วขาวเนาะป๋าเนาะ
ครับ
ซีอิ๊วขาว
ผมจะใช้ส่วนผสมซีอิ๊วขาวสามขวด
ซีอิ๊วสาวซีอิ๊วขาวสามขวด
แล้วก็ซอส หนึ่งขวด
ซอสปรุงรสหนึ่งขวด
ครับ
ครับอันนี้คือส่วนผสมของเพิ่นครับ ครับ อันนี้ใส่รวมกันทั้งหมดเลยใช่ไหมป๋า
รวมเลยครับรวม
ครับซีอิ๊วขาวครับสามขวดครับ เทลงไปครับ ยังไม่ได้เบิดเลยครับ ครับฟืบลงไปครับ ซอสหนึ่งขวดครับอันนี้ก็ส่วนผสมของ เฮียเพ้งหรือว่าป๋าเพ้งมันครับ ครับครับ ปลานี่ส่วนผสมนี่หมักได้กี่โลครับ
ก็ หมดนี้เนาะ
ประมาณ
ผมจะหมักประมาณห้าสิบโลอ่ะ
ห้าสิบโลได้นะป่าเนาะ
ครับ
ไอไอไอ ที่ส่วนผสมที่เราทำขึ้นมาเนี่ย
นั่นแหละ
สามารถหมักได้ถึงห้าสิบโล ครับ
ใช้รสดีประมาณครึ่งซอง
รสดี
ใช้รสดีครึ่งซอง
รสดีครึ่งซอง
ครับ
ซองละ
ซองละยี่สิบเจ็ดบาท
ยี่สิบเจ็ดบาทนี้ใส่ครึ่งซองพอ
ใส่ครึ่งซอง
แล้วก็กระเทียม
กระเทียมผมจะใส่ เป็นกระเทียมบดผมจะซื้อจาก ยี่สิบบาทซื้อมายี่สิบบาท
ประมาณกี่ขีดอะปะ
สามขีด
สามขีดนะ
ครับ
กระเทียมสามขีด แล้วก็พริกไทย
พริกไทย ถุง
น่าจะขีดหนึ่ง
ขีดหนึ่ง
ครับผม ดูดูดูกะเอาครับประมาณขีดหนึ่ง ส่วนน้ำตาลน้ำตาลทรายเนาะป่ะเนาะ
น้ำตาลทรายน้ำตาลทรายผมจะใส่ประมาณแปดช้อน
ครับ แปดช้อน
ครับ
เพื่อไม่ให้หวานมาก ครับ กำลังนับครับ
เกลือหน่อยเกลือประมาณ เกลือเราไม่ต้องใส่เยอะเกลือเราจะใส่แค่ ช้อนหนึ่งก็พอ
เกลือป่นใส่ใส่น้อยหน่อย
ครับ ครับใส่เยอะมากๆเดี๋ยวมันจะเค็ม
ครับ
เกลือเราใส่แค่ช้อนหนึ่งก็พอ
เกลือป่น ครับหนึ่งช้อนครับ
ตามรสชาติ
นิดนิดครับ
ครับแค่นี้แหละส่วนผสมผม
ครับหลังจากใส่ส่วนผสมกับเพิ่นกะสิข้นครับ นะครับ คลุกเข้าให้เข้ากันครับ อันนี้ทำเป็นไก่ไก่ย่างแล้วป่ะเนาะ
ครับเป็นไก่ย่าง
ครับ
น้ำหมักไก่ย่าง
น้ำหมักไก่ย่างครับ ครับครับเบิ่งใกล้ๆครับ โอ้สีสันครับอันนี้ไม่กินเริ่มหอมแล้วครับ ครับอันนี้ส่วนผสมเพิ่นครับ
แล้วเราคนเข้ากัน
ครับ
แค่นี้แหละส่วนผสมก็จะมีอยู่แค่นี้
คนครับ ครับคนไปเลยครับเพื่อว่าสิให้เครื่องปรุงนี่พวกน้ำตาลหรือว่าพวก รสดีครับสิได้ ละลายครับ ครับ หลังจาก เลาะแล้วครับไก่โตครับ อันนี้น้ำมักครับ ใส่ลงไปครับ
แค่นี้แหละเสร็จแล้ว ไก่ก็จะ
ทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงนึงกันครับ
ครับ
น้ำมักที่เราผสมไปแล้วเมื่อกี้นี่ครับ เทราดลงไปแล้วก็ทิ้งให้น้ำมักเข้าเนื้อไก่ครับ กะที่มาเสียบไม้ครับ ปีกปลายครับ เฮาเป็นล่างแล้วก็บ่มีหยังมากมายครับอ๋อหมักเลยครับเพราะว่า เพิ่นเฮ็ดสำเร็จมาแล้วครับ อันนี้สามโลเนาะป่าเนาะ
ครับ
สามโลใช้น้ำหมักเมื่อกี้เนี่ยที่เราผสมไป
ใส่ไปสองถ้วย
สองถ้วย ใส่แต่น้ำหมักอย่างเดียวนะครับบ่ได้ใส่อย่างอื่นครับที่ผสมไปแล้วสองถ้วยครับอันนี้เบิ่งวิธีการมัดครับ ปีกปลายครับ ครับ หีบค่อนข้างสีแคบจังหน่อยครับ ครับกสิพับปีกครับ ลงไปครับสอนขึ้นมาครับ เปิดลงไปครับ ใช้สามชิ้นครับ ครับกสิประมาณนี้ครับสามชิ้น
อันละสิบบาท
ครับ ย่างแล้วขายไม้ละสามสิบบาทครับนะครับโอ้สีสันครับอันนี้บ่ได้ย่างเลยครับ ครับ หลังจาก เลาะแล้วครับไก่โตครับ อันนี้น้ำมักครับ ใส่ลงไปครับ
แค่นี้เสร็จแล้ว ไก่ก็จะ
ทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงนึงกันครับ
ครับ
น้ำมักที่เราผสมไปแล้วเมื่อกี้นี่ครับ เทราดลงไปแล้วก็ทิ้งให้น้ำมักเข้าเนื้อไก่ครับ ก็ที่มาเสียบไม้ครับ ครับช่วงล่อ ไก่สิมักแล้วครับล่อเสียบครับอันนี้เตาถ่านครับ นะครับ เตาถ่านย่างครับ ย่างไก่ครับต้องใส่ ขี้เถ้าครับกบเพื่อว่าสิบ่ให้ถ่านแห้งครับ โรยครับโรยขี้เถ้าครับ ช่วงลอกไก่ ที่มักไว้เข้าเครื่องครับเราต้องมา แต่งเตาครับเพื่อสิย่างครับ ฟึบฟึบฟึบโรยขี้เถ้าครับ ครับหลังจากใส่หีบแล้วครับอันนี้ขึ้นเตาย่างครับนะครับ ไฟครับที่ใส่ไฟเพราะผม อ่อนครับที่บ่ใส่ไฟแห้งครับ ย่างไก่ครับ อันนี้สิเป็นน่องครับอันนี้ปีกครับ อันนั้นปลายปีกครับ ปลาดุกก็มีครับ ครับอันนี้เริ่มเหลืองแล้วครับ ถ้าบ่ใส่ไฟแห้งครับก็สิประมาณนี้ครับทิ้งไว้ไปให้มันสุกไปเรื่อยๆครับ ไก่ย่างครับ ครับหลังจากย่างมาได้สักพักครับส่วนสิเป็นน่องครับ สิพลิกข้างขึ้นครับส่วนที่บ่ได้สุกครับเอาลงครับ อันนี้ หน้าอกปีกครับ อันนี้ปลายปีกครับ ใกล้ที่สุกครับ เริ่มสิมีควันแล้วครับ ทยอยกลับครับ โอ้สีเหลืองแล้วครับ ปีกครับ
แต่ไม่งั้นไม่งั้นมันจะไม่สุกข้างใน
ครับ ส่วนที่เป็นหน้าอกปีกครับ ค่อนข้างที่สุกยากจักหน่อยครับเพราะว่าหนาครับ ครับปลายปีกครับอู้สีเหลืองครับ ใกล้ที่สุกแล้วครับ ครับส่วนที่เป็นน่องครับ ต้องค่อยกลับครับหรือว่าเอาส่วนที่มันบ่ได้ถือไฟครับสุกต้องเอาลงครับ กลับไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าก็ใกล้แล้วครับอู้สีสีเริ่มเหลืองแล้วครับ ทานครับต้องค่อยเคลียร์ครับ ครับถ้าช่วงขยับทานครับไฟก็สิเริ่มแห้งครับ เริ่มทยอยออกครับเพราะว่า สุกแล้วครับ ส่วนที่เป็นปลายปีกครับ เหลือครับ น่องครับ เนื้อหน้าอกปีกครับ ปลาดุกครับ ครับส่วนที่เป็น หน้าอกครับ สีหนาครับหมุนเข้าด้านในครับ ครับหลังจากเอาส่วนที่บ่ถือไฟลงครับเอาสิมากลับข้างรอบนึงครับ ครับเอาด้านขาลงครับ เพื่อว่าจะถือไฟครับเสมอครับจะได้สุก เสมอครับ อันนี้ใกล้เด้อครับ ครับเบิ่งครับโอ้ส่วนที่เป็นหนังเหลืองแล้วครับ อีกสักพักนึงครับ ใกล้ที่สุกแล้วครับ ครับ ด้านหนังครับสุกแล้วครับ เหลือแต่ด้าน บ่มีหนังครับหรือว่าด้านท้องครับ ครับสีเหลืองครับโอ้ ครับ ครับเริ่มแล้วครับ สุกแล้วครับ ครับย่างไก่ครับ บ่ได้ใส่ไฟแห้งครับ เดี๋ยวก็มาต้องใส่เวลาจักหน่อยครับ ประมาณ ครึ่งชั่วโมงขึ้นไปครับ ครับถ้าขยับถ่านครับ ไก่ก็สิเริ่มเหลืองแล้วสุกครับ ครับส่วนที่ ใหม่ก็ต้องมาตกแต่งใหม่ครับ ครับเบิ่งครับ ครับส่วนที่เป็นหน้าอกปีกครับอู้สีเหลืองครับ น่องครับ ครับอันนี้สุกแล้วครับ ครับแต่งครับ พร้อมเสิร์ฟครับ ทยอยเอาออกครับ ครับ อันนี้สุกแล้วเลยครับ ขายไม้ละสี่สิบถึงห้าสิบบาทครับแล้วแต่ ไม้เล็กไม้ใหญ่ครับนะครับใส่ตู้กระจกไปอย่างดีครับ ร้านเจ๊แอ๋ว ส้มตำครับ ครับเมนูส้มตำมันครับ ครับเบิ่งอีกรอบครับ อันนี้ปลายปีกครับ น่องครับ ชุด หน้าอกปีกครับ ปลาดุกครับหลากหลายครับ โครงไก่ทอดก็มีครับ ครับ อันนี้สุกแล้วครับ นะครับใส่ตู้ไว้ครับ ครับส่วนที่เป็นปีกสามสิบบาทครับ น่องสะโพก หน้าอกครับ ราคาแล้วแต่เล็กใหญ่ครับสี่สิบถึงห้าสิบบาทครับ ครับส่วนที่เป็นปลาดุกครับสามสิบบาทครับ ร้านเจ๊แอ๋วครับ ขายส้มตำครับเมนูส้มตำมันครับ ครับผมรัฐพระเบิงบรรยากาศ ร้านส้มตำครับเมื่อนี้ไก่ย่างส้มตำแล้วก็ปลาดุกย่างครับ นะครับ ขายอยู่ อำเภอเมืองสุรินทร์ครับ ร้านเจ๊แอ๋วครับอ่ะคลิปนี้เอาไปสั้นครับ สวัสดีครับ